พสกนิกรทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมใจทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึกพระมหาเจษฎาราชเจ้า วันนี้ครับที่ศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดิน ตึกเก่าสารกลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน หกสิบสี่ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและสร้างคุณูปการให้กับแผ่นดินไทยนานับประการ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าโดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศาลอัยการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดและพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง วันพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ และด้วยความสำนึกในพระเมตตาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณอันมีเป็นอเนกประการ คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าหรือวันเจษฎา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ทรงปกครองประเทศโดยทำนุบำรุงให้ชาติบ้านเมืองเข้มแข็งรุ่งเรือง ทรงมีส่วนร่วมกับขุนนางในการบริหารราชการและควบคุมกิจการบ้านเมืองด้วยพระองค์เองมาตลอดรัชสมัยของพระองค์ และทรงเพิ่มพูนรายได้ของประเทศชาติอย่างหลากหลายวิธีอาทิการส่งสินค้าไปค้าขายกับต่างประเทศการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงการเก็บภาษีอากรจากรูปของสินค้าและแรงงานเป็นการชำระด้วยเงินตรารวมถึงมีการเก็บภาษีตั้งขึ้นใหม่ถึง สามสิบแปด อย่างเพื่อไม่ให้บังเกิดความขาดแคลนเหมือนเมื่อครั้งรัชสมัยก่อน ทั้งยังได้เพิ่มงบประมาณการป้องกันประเทศสร้างกองทัพเรือขุดคูคลองสร้างป้อมปราการเพื่อรักษาปากน้ำจุดสำคัญสำคัญขณะเดียวกันก็ทรงทำนุบำรุงประเทศพร้อมกันไปด้วย กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน